สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือ Facebook นะคะ หรือว่า เอ่อ YouTube นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงพี่คนหนึ่งนะคะที่ออกมานั่งพูดพร่ำพรรณนาถึงการที่พรรคที่ตัวเองชอบนักชอบหนาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้นำนะคะในประเทศไทยนี่แหละค่ะ ก็อยากจะฝากไปถึงพี่คนนั้นด้วยนะคะ การที่เราจะรักใครชอบใครนะคะ เราต้องมีเหตุผลด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เราสนับสนุนหรือเชียร์หรือให้ใจเขาน่ะ คนคนนั้นเขาทำอะไรไว้บ้าง เขาทำผิดข้อกฎหมายอะไรบ้าง เขามีคุณสมบัติพอไหมนะคะ และเขาพูดอะไรที่มันเข้าข้อกฎหมาย จนกระทั่งคนในประเทศไม่สามารถที่จะรับได้หรือเปล่า ต้องไปย้อนดูในพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่คุณชื่นชอบดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะชอบคนไหน อยากจะให้เขาเป็นต้องเป็นให้ได้ ไหนบอกประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคที่ทุกคนออกมาเรียกร้องกันนะคุณก็ต้องให้สิทธิ์คนที่เขาคิดต่างคุณด้วยว่าสิ่งที่เขาคิดหรือข้อกฎหมายนั้นๆน่ะมันไม่สามารถทำได้ ทุกคนมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายในเมื่อกฎหมายมันเขียนกำหนดไว้อย่างนี้ เราก็ต้องเคารพในกฎหมาย ไม่ใช่ว่าตัวกฎหมายอันไหนที่ฉันไม่ชอบ ฉันจะแก้ให้หมด เพราะมันไม่เป็นคุณกับฉัน แต่ฉันจะเอากฎหมายที่เป็นคุณกับฉันยัดเข้าไปน่ะ มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ คนในประเทศจะอยู่ยังไง ถ้าจะเอาแต่ข้อกฎหมายที่ตัวเองชอบไปยัดให้ไปยัดเข้าเป็นข้อกฎหมายที่ตัวเองต้องการนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนทั้งประเทศต้องการกฎหมายแบบนี้แบบนี้ ต่างคนต่างจะเอาน่ะ มันจะปกครองกันยังไง ไอ้คนนี้ชอบกฎหมายข้อนี้ คนนี้ชอบกฎหมายข้อนี้ ฉันไม่ชอบกฎหมายข้อนั้น ฉันก็จะทำลายกฎหมายข้อนั้น ฉันไม่ชอบกฎหมายข้อนี้ ฉันก็จะทำลายกฎหมายข้อนี้ แล้วคนมันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง กฎหมายทุกตัวที่ทำออกมาของแต่ละประเทศด้วยซ้ำ คุณลองไปดูประเทศนอกนะ เขามีกฎหมายกำหนดไว้เหมือนกัน ทุกข้อกฎหมายคนในประเทศนั้นๆก็ต้องปฏิบัติตาม คุณจะไปละเมิดไม่ได้ เมื่อคุณไปละเมิด คุณก็ต้องโดนจับดำเนินคดี และการที่บอกว่าเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็นออกได้เนี่ย คนเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายนั้นๆเหมือนกัน ถ้าคุณไปข้อไปละเมิดข้อกฎหมายเนี่ย ข้อกฎหมายเหล่านั้นก็ต้องมาดำเนินคดีกับเรา คุณดูต่างประเทศไหม แล้ว หัวหน้าพรรคคนใหม่ก็เหมือนกันที่ออกมาพูดว่า นะคะ แค่เขียนลงเอเฟซหรืออะไรยังยังถูกดำเนินคดีเนี่ย ในประเทศไทยแล้วประเทศนอกคุณดูหรือเปล่าเขาก็เขียนลงในเฟซเหมือนกันเขาก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกันเพราะคุณ ไปพูดข่มขู่ให้ร้ายนะคะอาฆาตมาร้ายผู้อื่นเขาอ่ะ เขาก็ต้องดำเนินคดีคุณไงมันก็ถูกต้องแล้วไง ถ้าคุณไม่ไปละเมิดเขาเสียอย่างเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่จะเอากฎหมายข้อนั้น มาดำเนินคดีคุณได้นะ นะคะเห็นไหมคะมันต้องดูว่าคนที่เราสนับสนุนน่ะกำลังทำอะไรอยู่ นะคะ ละเมิดข้อกฎหมายหรือเปล่าล่ะเพราะทุกคนเคารพข้อกฎหมายใน รัฐธรรมนูญเดียวกันเนี่ย มันก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายในเมื่อข้อกฎหมายมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเคารพ ข้อกฎหมายข้อไหนที่มันผิด ทำแล้วผิดเราก็อย่าไปทำเมื่อไปทำมันก็ต้องได้รับในสิ่งที่ตัวเองออกไปทำแต่นี่อะไรสิ่งที่เรามองเห็นคือ ฉันไปทำผิดข้อกฎหมายแต่ฉันไม่โทษตัวฉันฉันจะโทษข้อกฎหมายว่าตัวเนี้ยมันทำให้ฉันทำผิดกฎหมายแต่ไม่เคยมองเห็นว่าตัวเองออกไปทำผิดข้อกฎหมายนั้นๆถ้าทุกคนเป็นแบบนี้ ประเทศจะอยู่ยังไงจะปกครองกันยังไง ต่างคนต่างบอกข้อกฎหมายนี่ผิด ฉันไม่ผิด ฉันจะไปทำร้ายใครก็ได้นี่มันสิทธิของฉันข้อกฎหมายต่างหากที่ผิด เพราะบังคับไม่ให้ฉันไปทำร้ายผู้อื่นน่ะถ้าฉันทำร้ายผู้อื่นแล้วฉันต้องมาผิดเนี่ยเนี่ยข้อกฎหมายผิดอย่างนี้มันถูกไหมล่ะ ลองย้อนคิดนะคะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา เรารักเราชื่นชอบใครได้สิทธิของเรา แต่ถ้าเรา ชื่นชอบแล้วคนที่เราชื่นชอบนะออกไปทำผิดข้อกฎหมาย คุณยังจะสนับสนุนให้เขาออกไปทำข้อผิดข้อกฎหมายอีกหรือ คุณลองออกไปทำสิว่าคุณจะติดคุกหรือว่าโดนคดีไหมล่ะถ้าคุณออกไปทำเหมือนเขาน่ะ อย่านั่งแต่บอกโอ๊ย เขาไม่ได้เป็นดั่งใจฉันเขาไม่ได้เป็นดั่งใจฉันคุณก็ออกไปทำให้ชัดเจนให้เห็นชัดเจนว่าข้อกฎหมายที่เขาออกไปทำน่ะ มันผิดไหม คุณจะได้รู้ว่าข้อกฎหมายนั้น มันสามารถเอาผิดคุณได้ไหมคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะก็ฝากคนไทยทุกคนนะคะ อย่าเชื่ออะไรแค่วาทกรรมที่พูดที่บอก สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคความเท่าเทียมกันน่ะ แม้แต่ประเทศนอก ความเท่าเทียมกันมันก็ยังไม่มีคนขอทานก็มีคนจนก็มี นะคะไม่มีใครเท่าเทียมกันได้ ทุกที่เลยในโลกใบนี้กี่ประเทศกี่ประเทศที่มีอยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีคำว่าเท่าเทียมกัน แต่ที่เท่าเทียมกันคือข้อกฎหมายที่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน ข้อกฎหมายมีอะไรออกมา ทุกคนต้องปฏิบัติเท่าเทียมกัน กฎหมายข้อนี้ห้ามตรงนี้ ทุกคนในประเทศก็ต้องห้ามเหมือนกันว่าห้ามทำผิดข้อกฎหมายข้อนี้ แล้วข้อกฎหมายในประเทศมีกี่ข้อ คนในประเทศก็ต้องเคารพให้เท่าเทียมกัน ปฏิบัติให้เท่าเทียมกัน แต่ความจนความรวยน่ะมันไม่มีใครเท่าเทียมกันหรอกค่ะ วาสนาคุณเกิดมาได้เท่านี้ คุณก็ต้องยอมรับในโชคชะตาวาสนาของตัวเอง คุณอยากร่ำรวย คุณอยากมีขยันทำงานเก็บออมหอมริบค่ะ คุณจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาไงคะ อย่างเราความรู้ประมาณนี้ พื้นฐานก็มาประมาณนี้ คุณจะอยากรวยให้เท่าเทียมเขา มันเป็นไปได้ไหมล่ะ คิดหน่อยค่ะ สมองมีก็ต้องคิด ถ้าคุณเรียนมาสูง อะ หน้าที่การงาน คุณก็คิดสิว่าคุณอยากจะทำอะไร โอกาสคุณมาไหมล่ะ คุณจะรวยเท่าเขาได้ไหมล่ะ บางคนเรียนสูง บริหารธุรกิจยังไง ก็ไม่เจริญก็มี มันอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนั้นด้วย บางคนบริหารธุรกิจของพ่อแม่ที่ให้มาเนี่ย เจ๊งขาดทุน ล้มละลายก็มีเยอะแยะให้เห็น คุณต้องดูจุดนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาอะไรก็ได้ตามใจของตัวเองนะ สังคมมันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง ในเมื่อกฎหมายยังอยากจะละเมิด กฎหมายเขามีไว้ควบคุมควบคุมคนหมู่มาก เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพนะคะ คิดค่ะ คิดให้เยอะๆ ก่อนจะออกมาฟูมฟาย คลิปนี้ก็พูดแค่นี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ว่างแล้วจะมาทำลงนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ